สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยก็จะชวนมาทำกระทงแบบง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นกลีบในลักษณะนี้นะคะ ก็จะใช้ใบตองสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใบตองสีเขียวเนาะใบตองสีเหลืองนะคะ ความกว้างอยู่ที่3เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความยาวนะคะอยู่ที่13เซนติเมตรนะคะ จับคว่ำลงในลักษณะนี้เนาะแล้วก็จับกึ่งกลางนะคะ แล้วก็พับ เฉียงมาในลักษณะนี้เนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จับทับลงมาเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จับแผ่นด้านบนนะคะ ม้วนลงมา ม้วนนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จับพับ ให้มาทบอยู่ระหว่างกึ่งกลาง แบบนี้และอีกหนึ่งฝั่งนะคะทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เราจะจับมาให้ทับ แบบนี้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้เนาะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะแม็กไว้ก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกสรด้านใน อีกครั้งหนึ่ง พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะใช้ใบตองสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะความกว้างอยู่ที่5เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่13เซนติเมตรนะคะ จับกึ่งกลางของใบเนาะแล้วก็พับตรงลงมาเลยค่ะ แบบนี้นะ และอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็จับพับลงมาเลยค่ะ พอเราทำได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปติดกับฐานกระทงกันค่ะ กระทงใบตองอย่างง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ